2020 presented by State Farm tonight the Bristol campus ESPN home of the worldwide leader is the heartbeat in the epicenter of basketball the NBA draft will be conducted here in this era of the pandemic we'll hear from the players selected and they will have their moment with NBA Commissioner Adam Silver as we get set to start this NBA draft 2020 here is Commissioner Silver. สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งเป็นวิธีการดราฟต์นะครับการหาตัวผู้เล่นเข้าสู่ฤดูกาลใหม่นะครับ NBA Draft 2020แลวครับวันนี้นะครับก็เราจะได้เห็นกันแล้วครับว่าเหล่าผู้เล่นที่จะที่จะมาเข้าสู่ NBA มีใครบ้างนะครับวันนี้อยู่คุณพักศิษย์มีชีวิครับสวัสดีครับ่านผู้ชมครับสวัสดีคุณพันศิษฐ์นะครับ ก็เป็นการดราฟในปี2020ก็เป็นสัญญาณจาก ASB n s t u d i o นะครับที่เมือง Bristol ในคอ n เนตทิคัตปกติก็จะจัดในทางจัดที่บุคลินส์ก็จะเป็นช่วงเดือนมิถุนายนนะครับแต่ว่าปีนี้เรื่องของโรคระบาดนะครับทุกอย่างต้องเปลี่ยนวันหมดเลยนะครับดราฟก็เลยมาลงในวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ At the same time, we recognize that virtually every decision comes with enormous uncertainty. Oh, by opening our Adam season on Christmas na, week, we to to find a way to safely and, to and, and, others and others are also struggling through these difficult times. And while tonight we welcome the best of the best from around the world, we also so celebrate a game universal universal valley valley for everyone And one whose values we can all share. So let's get started with this terrific group of young men who are moments away from hearing their names called. The first pick อันดับหนึ่งปี2020ของ t i m b e r w o l v e พิธีรีตรองไม่ต้องมีครับมีเวลา5นาทีครับด็นสิ์ก็คอนสโตนของวูฟตอนนี้ก็เป็นคาร์ทนิทาวส์กับแองเจลรัสเซลส์สองคนนี้เป็นแกนหลักกับ เขาจะเอาใครนะตอนนี้แม่โหก็ชี้ไปที่มากกว่าหนึ่งคนนะประสิทธิ์ทีนี้ไม่ชัดนะครับว่าใครจะเป็นคนหนึ่งตอนนี้เนี่ยก็มองกันว่าเป็นลาเมลโลบอนะครับก็หนึ่งในที่น้องตะคุลบอลนะครับน้องเล็กเลยครับดูอิมแพ็คมากๆก็แน่นอนครับคือเป็นการเนตมาตอนนั้นเป็นดราฟต์เบอร์ห้า 1 9 9 5จากไฮสคูลนะครับตรงเข้า NBA เลยแล้วก็หลังจากนั้น9ปีครับเขาเป็นเอ็อสองีครับแต่ว่าตั้งแต่เขตเควบินกาเนตย้ายไปอยู่กับเซอร์ติกผลงานของทีมโดยรวมก็ตกลงเรื่อยๆแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมาดีขึ้นตั้งแต่เขาได้คาร์เทนี่ทาวส์แล้วก็ฤดูกาลที่แล้วนั่ก็ผนึกกำลังร่วมกับเดนจอลล r รัสเซลส์ครับ